คนต่อไปเชิญครับ สวัสดีครับ คุยตี้ซอยข้าเปิดกี่โมง
ตีหลีตีนไก่ผัดมะพร้าวมันจะมะม่วงไข่ตอกอะไรนะประเทศไหนมีเมนูแบบนี้ขายบ้าง
email.com รับซื้อของเก่าสกเบือยันเรือรบ
พ่อมึงตัวเย็น
อ่ะไอ้หนูเอาไป
ต่อจากคำเมื่อกี้พ่อมึง HP หมด
ฉันจะพอเดาออกนะว่าหนูว่านี่ต้องการอะไร นั่นพ่อแกตายใช่ไหมชาวนาพกแว่นกันน้ำชาวนาดำนา
กูตอบถูกแล้วผิดตรงไหนยาเสริมอวัยวะเพศ
ฟังนะคะ
เมียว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 
มึงร้องเพลงหรือมึงเรียกแมวนี่
เมียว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 
ปอนเซ็ก11
ปอนเซ็ก11อ๋อ
ไม่ RO 89
โอ้โห
เซ็กโควิด
เฮ้ยนี่มึงเงียนใช่ไหมเนี่ยฮะมึงเอาจริงเนี่ย
ตาขึ้นรถไฟ
เอาไปมึงไปหาเอง
กามีตา
กาก็มีตาทุกตัวไหม
ตาเขกว่าขึ้นรถไฟ
ตาเขวมาขึ้นรถไฟ
จะทำธุรกิจแต่ไม่มีธุรการ9มม MC AK RPG
กล้ากับแก้วเลี้ยงหมาชื่ออะไร
มึงกลับไปเรียนหนังสือป.1 ไหมนะ
คุณรู้หรือไม่ว่าไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกัน
หนูชอบผู้ชาย
รู้แล้ว
หนูบ้าผู้ชาย
กูรู้แล้ว
ผู้ชายน่ารัก
ช่วยฉันอะไรบางอย่างหน่อยได้ไหม
ได้
พอดีวันนี้ฉันว่างมากฉันต้องการไปขุดทอง
จัดไป
ฉันต้องการร่างกายเบ็ดและที่สำคัญสายเอวทุก24 ชั่วโมง
ทำยังไงฉันถึงจะได้ผอมขามึงไปตรวจไขมันดูนะ
ฉันต้องการเงินไปสร้างกระท่อม
ไททานิกเซ็ก
นี่ไงรูปไททานิก
ไททานิก the movie เซ็ก เซ็กซี่บนเรือไททานิก
มันมีไหมวะๆอ่ะนี่ไง
หน้าอกใหญ่ รอบสอง
หนูยางฉลากับยาเสริมกำลังคนชรา No
ผัดเผ็ดขี้เหล้าแมว
No hamster
รับสมัครโรงงานผลิตเกลือ
ฉันต้องการครีม
ครีมทากันแดด
ครีมตัดเหล็ก
กูตลกด้วยไหม